บนฐานคือส.ราชวงศ์ครับมื้อนี้ลุงหลอดอยู่
ได้ใส่ เป็นบางเวลา
บ้านโป่งครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ส.ราชวงศ์ครับ รุ่นกะดีโศกสีมานะครับนาทีระทึกใจกำลังสิคือเกิดขึ้นครับรอลุ้นรอเชียร์ครับส.ราชวงศ์ ส.ราชวงศ์ครับราคาบักเงาะ40 70ครับ
จับได้ เสร็จสับเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำกันได้หรือไม่ไหว เป้าหมายคือเลข400คุณทำได้ไหมส.ราชวงศ์ขอให้ทีมงานจงโชคดี 3 2 1ไป
ไป ไปลูกไปไปลูกไป ไปอีก
ทิศทางการเดินทางถือว่าดี ลุ้นกันเบิ่งกัน
ไปครับไปสุดยอดการเดินทางครับ ส.ราชวงศ์ครับ โอ้ยสุดยอดครับ
องศา
โยกสวยงามครับ โอ้โยกไป
เด็กกันไปเบิ่งกันพร้อม
สวยงามมากๆเนียนเหลือเกิน ส.ราชวงศ์ครับ ซอยรุ่นซอยเสีย งามครับ โอ
องศาพ่อป้นอกับเลข60นี่60
ย
70นี่
งามอยู่นะครับผม
บ่ว่ากันบ่ว่ากัน อยากให้มันได้1 นาทีผ่านไป
1 นาทีผ่านไปข้อ100วิครับ1 นาทีแค่60เองครับ
หัวไฟยังบ่ยังบ่เปิด
หัวไฟบ่ยังเปิดครับ
นะ
เปิดแล้วเรียบร้อย แน่นอนไฟมันแน่นอนของคนของ
องศาดี ตำแหน่งงาม การวางหางเยี่ยม ดูดลมเปิดบ้านเลย
เรามีองค์จมานครับสราชวงศ์
สราช
ร้อยผ่านไป
100ผ่านไปครับ ควันยังติดโปรยปลายครับ ถือว่าสมบูรณ์แบบครับเบาครับ
เบิ่งนะครับเด้อ สาเหตุที่บอกว่าดูดลมเปิดบ้านคือ ทิศทางดีวางหางดี และองศาแต่องศาพ่อหรือบ่นะครับเบิ่งกันไป
เบิ่งกันไปครับ ต้องเบาไว้ครับ
เบาดี
130ผ่านไป
130ผ่านไป บั้งไฟยังมีควันติดอยู่ครับ พอได้เห็นตัวเหลื่อมภาพเหลื่อมภาพอยู่ครับ
เบิ่งกันเบิ่งกัน
กันครับ องศาพอหรือไม่ เอาใจซอยกันไปครับ ส.ราชวงศ์ครับ
ลมช่วยไปเรื่อย
ๆ ต้องใส่ลมซอยครับ พัดไปเรื่อยๆ ลอยตามลม
250 เอา 150ผ่านไป
150ผ่านไป
เบิ่งกัน
อีก 200 บ่น่าสิใช่ปัญหาครับ
เบาดี เบาดี
เกิบนี่ได้แน่นอนครับ รอลุ้นหมวกอย่างเดียวครับผม เบา
เบาลมช่วยด้วย
เบาลมซอยครับ ลอยตามลม ปลิวตามลมครับ ส.ราชวงศ์ครับ 170ผ่านไป จากหั้นลงมานี่ 200 จะเปิดหมวกได้หรือบ่ครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ ส.ราชวงศ์ครับ ลุงหลอดเอาใจซอยใจเชียร์อยู่ครับ สูสีครับผม
สูสีหนีแพ้
200ผ่านไป 230ผ่านไป หาอีก 150 ครับ
ตำแหน่งหางในฟ้าน้ำเงินพื้นเดียว
ตำแหน่งหางในฟ้าน้ำเงินพื้นเดียว
ลงมากระทบฟ้าขาว
ลงมากระทบฟ้าขาว
พี่น้องไปจังดึงไป
อ๋อ บ่ทันได้ลง
ปีศาจหางจากอำเภอมหาชนะชัย
ยังอยู่พี้
แม่นแม่นแม่น
ยังอยู่พี้บ่
แม่นแม่น
ของมหาชนะชัยมีอยู่สอง
เห็นบ่
สามอันตรายรวม
อ้ายเพิ่นเห็นเหลี่ยมภาพ เหลี่ยมภาพอยู่
ส.ราชวงศ์อยู่ที่ระหว่างกลาง
มันต้องโดนๆเห็นภาพ
รอฟังผล
เห็นแล้วบ่
นี่นั่น
บั้งไฟไปไกลครับ
380
เบา
แม่น
นั่นหางบั้งไฟดู
แล้วบัดยามพลิก บัดยามพลิกจะเห็นขาว
เอ้ย
ผมว่า 400 พุ่น
แต่ว่าเครื่องบินมาบ่แล่นหนี
ตอนนี้บั้งไฟมันสิเบาไปเรื่อยนะ
ขนาดท่าน
แม่นแม่นแม่น
บั้งไฟมันสิล่ม ล่ม ล่ม
280ผ่านไป
อีก 95 ก็จะกิน
280ผ่านไป แน่นอนของเพิ่นครับ
เป็นเบา
ผ่าน ผ่าน
ผ่านครับ ผ่าน
อีก 100 ผ่านอยู่บ่
บ่ถึง 100 ดอกครับ 80 ก็ผ่านแล้วครับ มันราคา 471
เออ แม่น
แม่นครับ เจ้าไล่เท่าใด
36
โอ้ย 36
โอ้ย ไปเงินลูก
300ผ่านไป
300ผ่านไปครับ
กับบุญรอด แต่มันไม่ชัดเจนกลางอากาศนะ ชนะกลางอากาศนะครับ บุญรอด ต่อเลยนะครับ ใส่ละมันก็บ่รับกันล่ะ บุญรอดเอ้ย
ไฟไปไกลครับ โดนๆ สิเห็นเหลี่ยมภาพ เหลี่ยมภาพ
ครับ ตอนนี้ 300 นี่นะ นี่ ในป่าขาวนี่
ในป่าขาวครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ บั้งไฟอยู่ไกลหน่อย
ตำแหน่งหางขาวแจ้งแจ้ง
อ๋อ เห็นแล้วครับ อ๋อ เห็นแล้ว แล้ว
เบา เบา พอแตะปลายไม้
มันโตน้อยมากเลยครับ ก็มันสิได้ เพราะว่ามันไปไกลครับ มันโตน้อยครับ คันมันโตใหญ่บ่ได้หลายปานนี้ครับ เพราะว่าองศามันบ่นั่น มันไปไกลครับ
370
แม่น แม่น เห็นโตน้อยๆ นึงครับ ซ้ำไอ้กิน แม่น โอ้ ยังเบาอยู่ครับผม
เบาคักเลยล่ะ
พูน บุญรอดต่อ
เข้าข้างล่างนะท่านเด้อ โอ้ย ไปเข้าห้องน้ำอยู่ท่าน
ครับผม บ่ใช่ปัญหา 90 แล้ว
90 ผ่านไปแล้วครับ
เริ่ม
รับไปใหม่ลงไป
นะครับ ตามลงมา ปึ้ง 400 คะแนน
ส.ราชวงศ์ 400 คะแนนครับ สุดยอด นายแน่มาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ